สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ผมพาพี่น้องมาย่างตามน้องพาโชคครับ เอาน้องพาโชคออกจากคอกไปเลี้ยงครับ มื้อนี้เอามาไว้อยู่คอกในบ้านนี่หลายมื้อแล้วครับ ให้มาอยู่นำหมู่นำพวกครับ กะหาวดองๆ ครับพี่น้อง ทรงแข็งแรงดีอยู่ครับ กะบ่ตื่นบ่หยังนะครับ เห็นรถเห็นหยังกะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาย่างตามน้องพาโชค ไปเลี้ยงน้องพาโชคกันครับ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เอา มอไซค์มาบัดนี้ <laughs> ไปได้บ่อีหล่า <laughs> เจอขวางทางครับ เฮ้ย บ่ย้านรถเด้อครับ ควายผมนี่ เอา หลีกเอาเด้อล่ะ <laughs> เอา มาอีกคันแล้ว <laughs> ทางเส้นนี้แต่ก่อนนี่จะเป็นทางขี้ดินทรายเด้อครับพี่น้อง โอ้ย ขี้ดินทรายสุดเล่าเลยครับ แบบหลายอีหลีครับ คิดถึงสมัยตอนแก่ข้าวครับ ยามฟาดข้าวจั่งซี้ครับ เกี่ยวข้าวแล้วฟาด ฟาดข้าวแล้วก็มาซอยกัน มาซอยกันแก่ข้าวนี่ เอากระทงครับ เอาไม้ไผ่สานมาเฮ็ดว่ากระทงครับ เอาใส่ในเฮือนล้อ เอาใส่ในเฮือนรถเข็นนะครับ จะบ่ได้เอาอันใส่กระสอบปุ๋ยคือคุมื้อนี้ดอก เอาใส่กระทงตักตักใส่แล้วก็พากันลากครับ ห้าหกคันซอยกัน มันลงแขก ลันผู้ใดลานใดเพิ่นนั้นฟาดข้าวแล้วสิซอยกันลากไปนะครับ ทุกคนก็ต้องผ่านทางเส้นนี้แหละครับ นาแถวนี้ โอ้ย เมื่อยก็เมื่อยครับ ขี้ดินทรายมันจม ดีแน่ที่เพิ่นนั้น ผู้ใดเพิ่นมีเกวียนครับ มีเกวียน เอาเกวียนลากครับ เอาเกวียนลาก เอางัวสองโตเทียมเกวียนครับ แล้วก็ลาก ให้มันลากไปแก่ข้าวเพิ่นก็สิง่ายครับ ผมก็มักมาเล่นทรายอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง พู้นครับ มันเป็นทรายขึ้นไปสุดพู้นครับ มาเล่นทรายกับหมู่แถวนี้นี่ โอ้ย ม่วนครับพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยแต่เก่า แต่คุมื้อนี้ก็อย่างที่เห็นล่ะครับ เป็นคอนกรีตหมดแล้ว เป็นสมัยใหม่ สมัยเพิ่ม สมัยเติม สมัยแต่งครับ เป็นคอนกรีตหมดแล้วครับ ทางไปนา ทางควายบ้านเฮาครับ น้องพาโชคก็เลยได้ย่างคอนกรีตแข็งๆ จั่งซี้ครับ <laughs> บ่ได้ย่างทางขี้ดินทรายนุ่มๆ หรอกครับพี่น้อง
ว่า เออ มันยาวกว่า
ไป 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 ลาไป บ่เจ็บดอกตีนกะ แกะตีนอ่อนไปจี้แล้ว <laughs> ฟ้าวไป ฟ้าวไป ไปกินหญ้าให้มันใหญ่ จะได้ฟ้าวขาย
ปีนี้ถือว่าแดงบ่หลาย ของพ่อแม่เจ้ โอ้ย แต่มันบ่มีหม่องวาง เบิ่ง เออ ว่ายางไปได้นี่ ใช่ หลาย ไป ไป ไปลูกไป นะ
เฮ้ย ไป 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 เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไป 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 มันทันหมู่ เฮ้ย ไป
ไปแล้ว
เฮ้ย ไป
ลูกออกมา
ไม่ มาหยังเดี๋ยวนี้ ไป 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 แต่ก่อนเลี้ยงควายนี่ต้องถือหนังสติ๊กนำเลยครับ คล้องคอ ลูกหินก็เก็บแถวนี้แหละครับ ผ่านขึ้นมาทางนี้แล้วบัดนี้ ก็จะเป็นขี้หินครับ นี่ก็เป็นหิน หินลูกรังครับ ก็หาเก็บแถวนี้แหละครับ หินลูกรังก็ <laughs> เอาไว้ยิงควายตัวใดที่มันไล่ยากครับ นอกจากนั้นแล้วก็เอาไว้หายิงนกครับ ยามไฮ่ยามนาจั่งซี้ฝนตกครับ ยิงนกที่มันบินออกจากฮังใหม่ๆครับ ที่มันป่งออกจากฮังใหม่ๆ เอาไปปิ้งตอนเที่ยงครับ แล้วก็หายิงหนูครับ อยู่ตามเฟือย ตามพุ่มน้ำคลอง ตามโกน เอาควัน เอาไฟจูด อูดออกมาครับ ยิงหนูมาปิ้งตอนเที่ยงครับ <laughs> นึกว่าสิมีแต่มอเตอร์ไซค์ครับ บ่แม่นครับ รถดูดส้วมก็มาคือกันครับ <laughs> ไสล่ะ พาโชคน้อยผมอยู่ไสล่ะบัดนี้ <laughs> เบิ่งนำแต่รถดูดส้วมครับ <laughs> เอาพาน้องพาโชคเสียซ้ำบัดนี้ <laughs> เอา อย่าหยอกกันสู ไสล่ะ โชคน้อยผมไปไสล่ะครับบัดนี้ <laughs> แม่นอยู่ทางหน้าพุ้นติครับ แม่นอยู่ทางป่าข้างหน้าพุ้นติ <laughs> ไส ไปไส โชคน้อย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทางพี้ดู ไปทางหน้าพุ้นติ โอ้ อยู่พี้ครับพี่น้อง <laughs> อยู่กับแม่ทางหน้าพี้ครับ อยู่กลุ่มนำครับ อยู่กลุ่มนำเพิ่นว่า <laughs> นั่น หาวดองๆ บัดนี้
มาแม่ มาแม่ เอียน มาแม่ ไปไส มา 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 อุด
เดี๋ยวผมไปไล่ซุมที่มันข้ามมานี่คืนไปก่อนครับ บ่ให้มันไปครับ ให้มันตามทางไปแล้วก็เข้านาครับ เฮ้ย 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 ไปแม่ ไปแม่ เบิ่ง ขึ้นไป ขึ้นไป ไปเบิ่ง โอ้ย มันมีหญ้าพอกระดอดอะ ทางนี้นะ ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ว้าย ไปแม่ เบิ่ง เบิ่ง ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 ไปพุ้น ยกเขาไปนาเฮาพุ้น ไป ไป เฮ้ย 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 ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย อย่าเว้ายาก อย่าเว้ายาก ไป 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 บักเถิกไป เดี๋ยวข้างหน้านั่นก็สิเป็นทางแว่ลงนาแหละครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็จะยากแน่ครับ ตรงทางลงหม่องขอบๆ นั่นครับ มันสิเป็นต่างระดับครับ มันสิเป็นซีเมนต์ขึ้นมาสูง แล้วก็น้ำกัดเซาะดินที่มันอยู่ขอบไปหมดครับ ควายมันก็สิลงยากจักหน่อยครับ เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งโลดครับ ไปแม่โชค ไปแม่ เป็นหยังเงอนี่ ไป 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 ตามไป ตามไปเร็ว นั่นครับ ทางลง เป็นจั่งซั้นล่ะครับ เป็นต่างระดับสูงแหน่ เดี๋ยวแล้งนี่ผมสิให้เขาเจ้าเอาดินมาใส่จักรถครับ รถละ 200 กว่าบาทหนึ่งดอก นี่ครับ มันลงยากไงครับ
เจ็บตีนแน่ว่ามันจะ
ยิ่งโตเฒ่าๆ นี่แฮงลงยากครับ ตัวแม่เฒ่าตัวนี้ครับ ตัวใหญ่น่ะ มันสิค่อยลงนะครับ มันลงยากกว่าหมู่ตัวนี้ ไป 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 เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวสิให้เพิ่นเอาดินมาใส่ให้อยู่ครับ ไป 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 ไปแล้วก็หากินตามสบาย อย่าไปหาหม่นฮั้วหม่นฮาวล่ะ หญ้าก็หลายอยู่ ฝนตกมาแล้วกะ ไป ไปแม่ โอ้ย หยังนี่ เหี่ยว โอ้ย ปวดมึงล่ะเนาะ บักเถิกเอ้ย <laughs> มันควายยามมันเหี่ยวมันสิซึงครับพี่น้อง มันสิหยุดครับ <laughs> สุดไปนี่เหรอ ไป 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 เฮ้ย บ่ได้ไปไสจักเทื่อดอก มัวแต่เหี่ยวอยู่นี่นะ เอ้ย ว่าสิพาพี่น้องมาย่างตามพาโชคน้อยเลย บ่เป็นชิ้นเป็นอันนี่หยังเลยครับ <laughs> พี่พาโชคน้อยอยู่ทางพี้ครับ เอากินละ มาฮอดแล้วกะกินหญ้าเร็วๆๆ สิได้ใหญ่ๆ เก๊กดู เอาหล่อๆ <laughs> ออกกล้องนี่นะ <laughs> เนี่ย เนี่ย โชค โชค มานี่ดู มานี่ มานี่ เอ๊ะ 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 โชค มานี่ มา มา มานี่ดู เออ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องมาย่างตามน้องโชคออกจากคอก ออกจากหลักอยู่บ้านครับ มาไฮ่มานาครับพี่น้อง ย่างตามควายน้อย เป็นเด็กเลี้ยงควาย จักมื้อจักคลิปเนาะครับ เอา ก็สิได้ปล่อยให้น้องพาโชค หากินหญ้าอยู่นานี่ไปครับพี่น้อง กะอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมครับผม สวัสดีครับ